วันนี้ดิฉันต้องกราบขอบพระคุณที่ได้ให้ความไว้วางใจกับดิฉัน เลือกดิฉันมาเป็นผู้นำพรรค มาเป็นหัวหน้าพรรค ดิฉัน ขอ สัญญาค่ะว่าดิฉันจะทุ่มเททำงานอย่างหนัก อย่างสุดความสามารถ โดยขอใช้ประสบการณ์ สามสิบ ปีที่ทำงานรับใช้ พี่น้องประชาชน มาทำ หน้าที่ในการนำทัพพรรคไทยสร้างไทย ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เรา ได้มีปณิธานร่วมกัน คือการที่จะมุ่งมั่นทำงานอย่างหนัก เพื่อร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทย สร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้สำเร็จค่ะ พี่น้องชาวไทยเหนื่อยมามากแล้วค่ะ ถูกละเลย ถูกทอดทิ้ง ปล่อยให้สู้ปัญหาเพียงลำพัง โดยขาดการเหลียวแลของผู้มีอำนาจ แต่จากนี้ไป ดิฉันขอประกาศว่า พรรคไทยสร้างไทย เราจะขออาสาเหนื่อยแทนพี่น้องประชาชนทุกคน เพื่อให้พี่น้องทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ค่ะเราจะไม่ปล่อยให้พี่น้องต้องสู้กับความยากจนความลำบากตามยถากรรมอีกต่อไป เราทุกคนนักการเมืองของไทยสร้างไทยทุกคนขอทุ่มเททำงานหนักสู้เคียงข้างพี่น้อง และช่วยพี่น้องให้หายจนหมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะดิฉันขอสัญญาค่ะ